สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าจะมาถอนหญ้านะคะ เป็นข้าวหวานนะคะ หญ้าที่ปราบยังไงก็ไม่ตายนะคะ ใช้ยาอะไรฉีดก็ไม่ตายนะคะ ข้าวก็กำลังงามใส่ปุ๋ยหญ้าก็งามไปพร้อมกับข้าวเลยนะคะ ป้าก็จะมาทำการถอนให้ ดูดีขึ้นสักนิดค่ะ นี่ค่ะ หญ้า หญ้านะคะ เรียกว่าหญ้าใบกว้างหรือหญ้าลิเกก็ไม่ทราบนะคะ ปราบยากมากเลยค่ะ มา พร้อมกับตัวช่วยนะคะ เจ้าสิบวัน มาชมกันเลยค่ะ เป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะคะ กับการถอนหญ้าในนาข้าวหวาน ไม่ใช่นาดำนะคะ เป็นนาหวาน เพราะว่าเราปราบหญ้าไม่ได้นะคะ เป็นหญ้าที่ปราบยากๆเลย ใช้ยาอะไรมาฆ่าก็ไม่ตายนะคะ เป็นหญ้ากอใหญ่มากเลยค่ะ หญ้าใบกว้าง หญ้าลิเก อันนี้ก็คือหญ้าลังกานะคะ จะถอนออก นี่ก็ เป็นหญ้าข้าวนกนะคะ หญ้าข้าวนกที่โตขึ้นพร้อมกับต้นของข้าวค่ะ นี่คือ หญ้าข้าวนกนะคะ ใบเขาใกล้เคียงกับ ใบข้าวมากเลยค่ะ ใช้ยาอะไรฉีดก็ไม่ตายนะคะ นี่อย่างเดียวคือ ยากามือนี่แหละค่ะ เขาถึงจะตายยากามือ สิบนิ้วนี่แหละค่ะ ข้าว ใกล้จะท้องแล้วนะคะ ข้าว กำลังใกล้จะถึงเวลาท้องแล้วนะคะ เป็นนาหวานค่ะ ไม่ใช่นาดำ หญ้าก็เลยงอกงาม ใส่ปุ๋ยก็งามไปกับข้าวเลยค่ะ นี่ค่ะ เขาเรียกว่า หญ้าใบกว้างนะคะหญ้าใบกว้าง เป็นหญ้าใบกว้างนะคะ ไม่รู้ว่าจะเอายายี่ห้ออะไรมาฉีดก็ถึงจะตาย คือขั้นตอนสุดท้ายคือ ยากามือค่ะ ยากามือเท่านั้นนะคะถึงจะปราบเขาได้ค่ะ ตามมาดูค่ะ ตามมาดูตรงนี้นะคะ ต้องใช้ยากามือยี่ห้อกามือเท่านั้นแหละค่ะ ถึงจะปราบหญ้า ชนิดนี้ได้ แล้วก็บวกด้วยยากาขยันด้วยนะคะกามืออย่างเดียวสู้ไม่ได้ต้องยากาขยันด้วยค่ะ เป็นชาวนาต้องติดคำว่ายากาขยันและกาอดทนนะคะแล้วก็กามือสิบนิ้วของเรานี่แหละค่ะ มันถึงจะได้ข้าวมา กินต่อละต่อละปีนะคะ เนี่ย รากเขายาวมากเลยค่ะ ราก ยาวมากเลย เดี๋ยวพามาดูเรื่อยๆนะคะ ชีวิตชาวนาค่ะ ฝนกำลังจะตก พระเอกของเรากำลังเดินมานะคะ พระเอกของเรากำลังเดินมานะคะ ดูที่คะพระเอก <laughs> นี่แหละพระเอก ไฮไลท์ของเราแล้วค่ะ งานไหนงานนั้นเลยนะคะ พระเอก ชื่อว่าพระเอกเซฟวันนะคะ ตัวช่วยตัวกำลังใจค่ะ เขาคือกำลังใจ ของเรานะคะ แม่ช่วยแม่ถอนหญ้าหน่อยที่ลูก แม่ถอนหญ้าหน่อย นี่ มานาทุกครั้ง เจ้าเซฟก็ต้องตามมาด้วยทุกครั้งค่ะ ถ้าไม่เขามาเขาก็ร้องไห้นะคะ แอบนี้เขามาเขาก็ดมกลิ่นตามจนเจอนะคะ สำหรับ เจ้าเซฟวัน ก็รู้ด้วยนะคะว่าพูดเรื่องเขาค่ะ มีการหาว สำหรับคลิปนี้ ป้าก็ พามาดูแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูวิถีชีวิตชาวนาของป้าค่ะ สวัสดีค่ะ